คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ทำนายดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone หรือว่า KFS Extra นะคะอาจารย์จะโพสต์ด้านล่างเป็น playlist เอาไว้ให้นะคะ สามารถไปดูเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ ราศีมีน Perseverance Spiritual practice The Empress, The Wheel of Fortune, The Strength, The Chariot, Three of Cups, The Magician, Four of Wands, The High Priestess, Queen of Cups, The Devil, Six of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Nine of Pentacles นะคะ ดวงโดยภาพรวมต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพลังงานของคุณขึ้นสวยมากเลยนะคะ ก็ชาวราศีมีนน่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากนะคะคือมันอาจจะแปลว่าดีอยู่แล้วยิ่งดีมากยิ่งขึ้นหรือบางท่านอาจจะแปลว่า อาจเคยประสบปัญหามาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็เริ่มที่จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เหมือนมีแรงกำลังใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะบางท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์มาจากความสามารถของเราหลักจากอาชีพจากที่เราขยันหมั่นเพียรก็คือมันเหมือนกับว่าได้รับผลประโยชน์สูงสุดอะค่ะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆบางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมเป็นที่รู้จักหรือว่า เป็นที่รู้จักในสายงานที่คุณทำหรือว่ามีคนให้ความสนใจกับคุณค่อนข้างมากนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ ก็คือ ยิ่งมีคนคาดหวังสูง หรือว่ายิ่งสูงก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาเรานะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าได้ดีจนคนอิจฉานะคะ แต่ไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเรามาด้วยความสามารถหรือว่า เรามีความขยันน่ะไปก็ทำให้เขาดูเลยค่ะว่าเราเจ๋งแค่ไหน <laughs> นี่นะคะ คือมันเป็นพลังงานคำว่าเหมือน มันมีแต่พลังงานดีๆเข้ามาค่ะ ฉะนั้นอาจารย์บอกแบบนี้นะคะ ว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าพลังงานแบบนี้ก็คือมันเป็นพลังงานของคำว่าดวงขึ้นทะยานพอสมควรนะคะ แต่การที่ดวงขึ้นอาจารย์ก็บอกเสมอไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณอยู่ตรงกลางให้ได้ อยู่บนความพอดี ใช้ชีวิตปกตินะคะ ทำอะไรปกตินะคะ ไม่ต้องหลงระเริงกับมัน เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ ถ้าคุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ แล้วก็หมั่นขยันหมั่นเพียรดวงของคุณจะขึ้นโดยธรรมชาติของตัวคุณเอง ฉะนั้นเราเองต้องเป็นคนกำหนดดวงชะตา เพราะพลังงานขึ้นสวยมากเลยอะเอาจริงๆสวยมากๆจริงๆ เพราะว่า มันเป็นพลังงานของคำว่า อาจจะมีคนนับหน้าถือตาเรามีอำนาจบารมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะแปลว่า ได้เจอลู่ทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้น หรือเกิดความมั่นคงมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะ เลิศนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands The Death Queen of Swords The Emperor ไพ่ขึ้นดีจริงๆ The World พลังงานมันขึ้นคำว่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะก็ได้ อาจจะปวดหัว อุ้ยงานเยอะ โอ้ทุกคนมันปวดหัวหมดละค่ะ งานเยอะมันก็เหนื่อยเป็นปกตินะคะ อาจจะมีเรื่องที่เราต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้าง เรียกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามามันเหมือนกับว่าคุณมีประสบการณ์ในการทำแล้ว หรือว่าบางท่านอาจจะกำลังเริ่มงานที่ใหม่นะคะ บางท่านถ้าสมมติว่าที่ใหม่เขารองรับคุณแล้ว คือหมายถึงว่าเหมือนประหนึ่งว่าคุณเซ็นสัญญาเข้าค่ายเขาแล้วอ่ะก็ไปได้เลย เพราะว่าพลังงานของบางท่านมีการก้าวกระโดดมีการพัฒนาหรือว่าได้ดีกว่าที่เดิมก็ได้นะคะ แต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูอยากลาออกจากงานมากเลยค่ะ แต่หนูยังไม่มีงานรองรับอาจารย์พูดเลยว่าอย่าออกงานหายากเกาะงานที่เก่าให้แน่นก่อนนะคะไม่ใช่ว่าออกไปเลยคือมันอาจจะหลุดลอยหรือว่าล่องลอยนั่นเองนะคะ แล้วพลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการเรียนเสริมเพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำเรียนภาษาก็ได้เรียนหลักการทำงานเพิ่มเติมเทคนิคธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป หรือบางท่านอาจจะมีอาชีพเพิ่ม ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำว่าเป็นประหนึ่งว่าแบบคนลุยอ่ะคนที่แบบ แข่งขันแล้วได้รับชัยชนะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ คือประหนึ่งว่าสั่งลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย ถึงไหนถึงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ของคุณเหมือนแบบทำงานค่อนข้างเหมือนกับค่อนข้างรุนแรง <laughs> เรียกว่าคำว่ารุนแรงหมายถึงว่าค่อนข้างจริงจังในการทำงานก็ได้ แล้วก็ทำงานบางทีเกินเวลาหรือจริงจังมากเกินไปก็ระวังเรื่องความเครียดด้วยละกันอยู่บนความพอดีด้วยนะ เพราะช่วงนี้ของคุณเนี่ยการงานของคุณค่อนข้างก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะ อาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วหรือว่าข้าราชการหรือว่าอาชีพที่อาจจะต้องเดินทางอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะคะนายหน้าอะไรพวกนี้หรือว่าเกี่ยวกับ ซื้อมาขายไปอาชีพที่ขายของเก่าได้นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ออกแนว ของกินของบริโภคอะค่ะหรือว่าทำงานตอนกลางคืนนะคะอาจเช่นตอนกลางคืนสมมติไลฟ์สดขายของตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยตอนกลางคืนดีนะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานเป็นกะทำงานโรงแรมกะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยอันนี้คือให้เห็นภาพเฉยๆนะคะจะค่อนข้างดีนะคะ เหมือนประหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยสมองคุณโลดแล่นตอนกลางคืนก็เป็นได้นะคะหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องภาษาการเขียนคอลัมนิสต์อะไรต่างๆค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษเลยแล้วก็เงินมางานเดินนะคะมันเหมือนกับว่างานช่วงนี้ของคุณค่อนข้างรุ่งเรืองบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ยศได้ตำแหน่งมีบารมีเพิ่มเติมจริงๆนะคะไม่มีอะไรต้องพูดมากมายพูดมากเจ็บคอมันดีอ่ะมันดีกว่าเดิมละกันนะคะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็ดีอ่ะมันไม่ได้แบบมีถึงขั้นที่แบบ อะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้ถึงแก้ไขไม่ได้ก็จะมีคนมาช่วยอ่ะต้องบอกแบบนี้ละกันมันก็เหมือนกับว่ามีทางหนีที่ไล่กับมันทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่บางท่านอาจจะต้องเจอวิกฤตก่อนที่จะเจออะไรดีๆก็ได้เหมือนประหนึ่งต้องฟาดเคราะห์ก่อนต้องเจอเคราะห์ก่อนก่อนที่จะเจออะไรดีหรือว่าต้องเจอบทเรียนก่อนที่จะเจออะไรดีๆค่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะฉะนั้นสู้ๆนะคะแล้วก็อย่าหลงระเริงกับมันมันดีอ่ะไม่มีอะไรต้องพูดมากมายนะคะถัดไปนะคะสำหรับเรื่องการเรียนนะคะเป็นไงบ้าง Four of Pentacles ขึ้นมาตั้งใจเรียนหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า King of Swords คือถ้าเราตั้งใจอ่ะมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้คือดีมากๆ Two of Wands ขึ้นมาคือการก้าวกระโดดเลยบางท่านอาจจะรอไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรเงี้ยหรือว่าพร้อมแล้วหรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นเรามีเอกสารนู่นนี่ปั้นพร้อม แล้วก็ประเทศเขาเปิดให้เข้าแล้วหรือยังอะไรเงี้ยก็คือไปได้เลยพอพลังงานมันขึ้นคำว่าบางท่านอาจจะได้ดีจากการไปต่างประเทศเรียนทำงานอะไรก็ได้ที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาก็ได้นะคะหรือเรียนผ่านสื่อออนไลน์นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย จะต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิมคือพลังงานมันขึ้นคำว่าค่อยๆขยันค่อยๆสะสมประสบการณ์ค่อยๆอ่านแต่อ่านซ้ำๆย้ำๆนะมีโอกาสสอบผ่านสอบได้เนี่ยมันเกิดความมั่นคงจริงๆแต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรมันมีโอกาสสำเร็จในสักวันหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเห็นทางสว่างแล้วนะตอนนี้นะคะแต่หนึ่งอย่างก็คืออย่าทำตามอารมณ์คือขี้เกียจนั่นเองนะคะฉะนั้นสลัดไอตัวพลังงานขี้เกียจไอตัวขี้เกียจออกไปนะคะแล้วก็สู้กับมันเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำสำเร็จอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเพราะว่า ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะเอาจริงๆมันเหมือนถ้ามีปัญหาก็อาจจะแบบมีครูบาอาจารย์มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้กำลังใจมีเพื่อนมันยังมีอะไรมากมายที่มันเหมือนยังคอยผลักดันที่คุณไปต่อในเรื่องเรียนได้บางท่านอาจจะเรียนเพื่อไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าแม้กระทั่ง เรื่องแบบทำงานสอบข้าราชการสอบเข้านู่นนี่นั่นคือมันอาจจะเป็นการแข่งขันแล้วชนะก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องแข่งกับตัวเองก่อนคือตั้งใจอ่านหนังสือไหมอ่านหนังสือเยอะไหมขวนขวายหาความรู้เยอะไหมเรียนพิเศษเพิ่มเติมรู้แนวข้อสอบไหมคือมันพลังงานขึ้นคำว่าหลายสิ่งอะเยอะสิ่งนะคะคือมันจะต้องแบบใช้มันสมองเยอะในช่วงนี้บางท่านอาจจะเกิดอาการเครียดอย่าเครียดนะคือพูดง่ายแต่ทำยากใช่แต่ คือต้องบอกแบบนี้ว่าถ้ายิ่งเครียดมันเหมือนยิ่งดึงพลังงานด้านลบเครียดได้แต่เครียดพอประมาณแต่อย่าเครียดตลอดเวลามันทำให้เราเองหมดเหมือนแบบ หมดพลังแรงใจอะค่ะเพราะว่าเราทำตัวเราเองอย่าเป็นแบบนั้นนะคะก็คือขอให้คุณให้กำลังใจตัวคุณเองสู้ๆเสมอๆนะคะอย่าท้อถอยเด้อ ถัดไปนะคะการเงิน ช่วงนี้ใช้เงินเก่งนะคะมีเหตุต้องใช้ตังออกไปนะคะบางท่านอาจจะ งานเลี้ยงสังสรรค์บางท่านอาจจะแปลว่าใช้เงินไปกับการซื้อแบบซื้ออะไรของเข้าบ้านนะคะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยเข้าบ้านแล้วก็ บางท่านอาจจะหมดไปกับค่าสุขภาพคนหรือว่าเพิ่งสูญเสียอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งนะคะมันขึ้นแบบเหมือนว่า สูญเสียของรักก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับทุกคนนะต้องบอกแบบนี้นะคะในกรณีของบางท่านเพิ่งผ่านงานสีดำมาอาจารย์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกที่ทำนายดูภาพรวมคือกว้างมันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเจอนะคะ แต่ถ้ามันต้องเจอหรือเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจแล้วกอดคุณแน่นๆนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าบางทีเหมือนมันอาจจะต้องแบบสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างมาก็ได้นะมันเป็นได้หมดเลยอาจจะแปลว่าต้องลงทุนเงินลงไปคือสูญเสียคือเรื่องเงินนะที่อาจารย์หมายถึงแล้วก็อาจจะรอผลประโยชน์ที่จะตามมาหรือบางท่านอาจจะต้องลงแรงก่อนแล้วก็รอเงินที่จะตามมาอีก 2-3 เดือนก็ได้อะไรเงี้ยกว่าจะเบิกได้จากบริษัทนู่นนี่นั่นก็ได้ คือมันเหมือนกับว่าเงินนะคะมันก็ไม่ถึงขั้นแย่อะไรเลยนะเอาจริงๆมันก็คือเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกคุณมีโอกาสได้ผลประโยชน์ก้อนโตแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงบางท่านอาจจะแปลว่าได้มรดกตกทอดได้ของขวัญชิ้นโบแดงนะคะอย่างที่อาจารย์บอกคือต้องมีอะไรที่คุณเองเหมือนต้องแลกมันมานิดนึงเท่านั้นเองแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกคือเรามาระวังเรื่องการหยิบยืมตังค์อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันได้เลยนะคะฉะนั้นอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าเป็นไปได้นะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะถ้าคุณจะใช้ตังค์ไปกับการแบบทำให้ตัวเองดูดีเปรียบเทียบให้ฟังคือบางคนเนี่ยอาจจะซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะซื้อเสื้อผ้าแต่งผมสิ่งองค์ทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเหมือนหมดเงินไปกับทำให้ตัวเองแบบดูมีภูมิฐานซึ่งมันก็เป็นปกตินะคะเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่ามันต้องทำแบบเหมือนแต่งให้ตัวเองดูดีให้แบบเหมือนแบบกับอาชีพที่เราทำอันนี้คือเปรียบเปรยให้ฟังนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า หมดเงินไปกับการตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าอาจารย์มองว่าแต่ละคนมีเหตุจำเป็นหลายปัจจัยไม่เหมือนกัน อันนี้คือจำเป็นสำหรับฉัน แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็น แต่สำหรับเราคือมันจำเป็น ฉะนั้นมันเหมือนกับหมดไปกับสิ่งที่มันรู้สึกว่าโอเคใช้ได้ ไม่ได้ถึงขั้นแบบมีปัญหาอะไรนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงต้นเดือนอาจจะแบบ อาจจะรู้สึกว่าเงินติดขัด แต่เดี๋ยวประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปหรือสิ้นเดือนเดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะประมาณนี้ แต่บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับงานแต่งงานก็เป็นได้นะจ๊ะบอกเลย <laughs> เรามาดูสำหรับคนโสดเอาโสดสนิทก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ Five of Swords Page of Cups Three of Swords Eight of Wands Eight of Pentacles ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า สำหรับคนโสดเนี่ย ถ้าคุณเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมาอย่าเพิ่งมีใครนะคะ คือตอนนี้พักหัวใจไปก่อนเลย คือรักและเคารพตัวเองไปก่อนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเรารักและเคารพตัวเอง เราจะรู้ว่าเราควรเอาตัวเองไปอยู่จุดไหนที่มันมีความสุขนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่อายุที่แตกต่างจากเราเข้ามาคือรักต่างวัยหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรา คือพูดตรงๆนะว่าดวงของคุณอะโสดแล้วรวยโสดแล้วดวงมันปังกว่า <laughs> คือไม่ได้หมายถึงว่าคุณมีแฟนแล้วคุณมานั่งโสดไม่ใช่คนที่โสดอยู่แล้วตอนนี้เราหมดแบบโสดสนิทอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าโสดแล้วรวยค่ะ <laughs> ช่วงนี้ถ้ามันมีคนเข้ามาพูดตรงๆจากใจเลยนะมันอาจจะยังเป็นคนไม่ใช่หรือว่ามันเป็นแค่คนที่แบบ ผ่านมาผ่านไปจะพูดว่าเจ้ากรรมนายเวรก็แรงไปเพราะว่าไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันเป็นอารมณ์ที่ว่ามันเป็นคนที่มันไม่ใช่อะค่ะตอนนี้เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนที่จะตัดสินใจคบกับใครในช่วงนี้คือรอเวลาไปก่อนพักไปก่อนนะคะแล้วก็ไปลุยเรื่องการงานการเงินการเรียนไปก่อนถ้ามันดีเดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามาในอนาคตคือเดือนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เหมือนแบบพร้อมที่จะมีใครหรือว่าเจอใครก็ยังไม่รู้สึกว่ามันศีลเสมอหรือเหมาะสมกับเราเท่านั้นเองอาจารย์ก็เลยพูดด้วยความปรารถนาดีนะคะก็คือไปโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนนะคะถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาของมันเองนะคะแต่ถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหมมันมีเสน่ห์ค่ะแต่มีเสน่ห์กับยังไม่ถูกเวลาเท่านั้นเองตอนนี้ <laughs> สำหรับคนโสดที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบางท่านอาจจะได้พักหัวใจนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าจบจากคนที่มันไม่ใช่นะคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเดือนนี้มันเป็นเหมือนเดือนของการตัดสินเลยนะว่าเฮ้ยจะคุยต่อหรือว่าจบกันแค่นี้ดีนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจะได้เห็นอะไรมากยิ่งขึ้นและรวมถึงบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนตัดสินใจหรือว่าตัวคุณเองคนเดียวที่ตัดสินใจว่าจะคุยต่อดีไหมหรือว่าพอดีกว่าเดี๋ยวเราว่าเราไปเรื่อยๆกับ ความสัมพันธ์ดีกว่าเดี๋ยวเราไปถ้าเราเจอคนที่มันโอเคกว่านี้เราค่อยว่ากันอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ที่ว่ายังเป็นรักเผื่อเลือกแล้วก็ยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร ยังมีโอกาสแบบไปเรื่อยๆอยู่ ตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนโสดอย่างเงี้ย อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเปิดใจคุยกับหลากหลายคนก่อนนะคะ เพื่อเลือกคนที่โอเคที่สุดหรือเหมาะสมหรือทัศนคติที่มันดูตรงกับเรามากที่สุดก่อน เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆ คนที่มันไม่ใช่อะค่ะ มันจะมีการจบออกไปนะคะ แต่อาจารย์ว่าเดี๋ยวอนาคตคุณน่าจะเจอคนที่มันใช่นะ แต่มันรอเวลานิดนึง มันยังไม่ยังเป็นสถานะที่คลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ต่อไป เพราะว่าพลังงานของบางท่านเนี่ยน่าจะคุยหลายคนมันเลยสับสนอยู่นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเริ่มคุยใหม่ค่ะอะไรเงี้ยกลับมาคุยคนนี้ที่คุณคุยอยู่อาจจะมามาหายหายจะเป็นอารมณ์นี้ยังไม่ชัดเจนกับเราสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย ยังไม่ยอมให้สถานะกับเรา ทั้งที่มันเหมือนกับว่ามากกว่า friend มากกว่า friend zone แล้วก็ได้นะคะ <laughs> เออ นะมันบางคนอาจจะอยู่ friend zone อยู่ก็ได้นะตอนนี้อ่ะ ถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Knight of Wands ขึ้นมา Seven of Cups ขึ้นมานะคะ Page of Pentacles Knights of Pentacles นะคะ Happy Squirrel นะคะ จะเป็นไพ่ใบพิเศษ คือสำหรับคนที่เป็นแฟนกันช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าอย่ามโนไปไกลอะต้องบอกแค่นี้ก็คือถ้าสมมติว่ามีอะไรที่มันผิดใจกัน หรือบางคนอาจจะหึงหวงมากแบบคิดจินตนาการไปล่วงหน้าว่าเอ้ยแฟนเราจะต้องไปอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งมีอะไรคุยกันถามกัน นะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลหรือว่า พอคิดอะไรไปไกลบางทีมันเข้าใจกันผิดนะคะ มันอาจจะเกิดจากการที่เข้าใจกันผิดเนี่ยแล้วเรื่องมันกลายเป็นเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วมันลามทุ่งได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณทั้งสองคนค่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มีอะไรค่อยๆคุยกันด้วยหลักเหตุผลและความเป็นผู้ใหญ่และความใจเย็น อาจารย์เชื่อว่ามันไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง แต่ถ้าในกรณีเราหรือแฟนของเรา <laughs> มีความเจ้าชู้อยู่ในตัว ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้คุณมีแฟน มันอาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวพันหรือมาแอบชอบก็ได้ หรือพยายามที่จะกลับมาคุยกับเราหรือเปล่า ถ้าเรากับแฟนรักกันดีจับมือกันแน่นพอเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้นะคะ รักษาศีลธรรมด้วยละกันนะคะถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่จะปล่อยมือกัน มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ไม่ใช่ว่าคบซ้อนนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ แล้วพลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปก็คือจริงๆ ถ้าคุณทั้งสองคนน่ะปลูกต้นรักที่ว่ามันแข็งแรงมากๆแล้ว มันอาจจะแปรผันเป็นคำว่าสถานะของคุณมีโอกาสแต่งงานอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกว่าเฮ้ยเงินของคุณเนี่ยอาจจะเสียไปกับการงานแต่งงานงานมั่นหมายหรือเปล่า หรือว่ามีการเฉลิมฉลองอะไรเงี้ย หรือว่า มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน คุณทั้งสองคนเหมือนได้พัฒนาไปไกลมากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะมีเหตุทำให้เรารู้ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์ก็มองว่าเรื่อยๆค่ะ เป็นคำว่าเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหากันอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณทั้งสองคน เหมือน เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันอยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็คือเป็นสามีภรรยาอาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะเพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจกันค่ะแล้วก็อย่าพยายามนอกใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะอันนี้สำคัญเพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคล้ายๆกับคนที่มีแฟนเลยมันเหมือนเป็นบทพิสูจน์บททดสอบหัวใจของคุณทั้งสองคนเลยนะคะขอให้คุณจับมือกันให้แน่นพออาจารย์เชื่อว่ามันไม่มีปัญหาอะไรตามมาหรอกค่ะมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆอันนี้ทำนายโดยภาพรวมฉะนั้นไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องมือที่3มือที่4มันจะเข้ามาในทุกๆคนนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าอุปสรรคปัญหาก็คือระยะทางเป็นมือที่3ได้นะคะหรือว่า มีคนไม่เห็นด้วยในการคบกันอันนี้คือเป็นได้หมดก็คือเป็นปัจจัยอื่นได้เหมือนกันมีหลากหลายปัจจัยเยอะแยะมากมายนะคะแต่จริงๆบางท่านถ้ามีบุตรมีลูกมันจะเป็นโซ่คล้องใจทำให้คุณทั้งสองคนจะยิ่งแบบ เลิกกันยากนิดนึงสำหรับชาวราศีมีนนะคะฉะนั้นก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันพยายาม ค่อยๆคุยกันใจเย็นๆกันนิดนึงละกันเนาะขอให้รักกันนานๆสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเรามาระวังปวดฟันปวดกระดูกนะคะ แล้วก็เรื่องวิตกจริตวิตกกังวลคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึงนะคะแล้วก็นอนหลับไม่ค่อยเพียงพอหรือว่านอนหลับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มอิ่มนะคะแล้วก็เรามาระวังเรื่อง มีดบาดนะคะหรืออะไรที่มันเป็นของมีคมบาดนิดนึงละกันนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะ1นะคะถ้าบริจาคเลือดได้ไปบริจาคเลือดซะอนุโมทนาบุญด้วยถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ไม่เป็นไรหาวิธีอื่นในการทำบุญแทนก็คืออาจจะทำเกี่ยวกับเรื่อง การพวกโรงพยาบาลนะคะหรือว่า บริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติต่างๆทำบุญกับความเป็นความตาย แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงวัดพระบาทน้ำพุ นะคะและอื่นๆที่เขาช่วยเหลืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายไปทำซะหรือว่าน้องหมาน้องแมวป่วยได้ด้วยทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ด้วยทั้งสองทางจะได้ทั้งสองแบบเลยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยหรือแล้วแต่ที่เราจะทำ1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกจริงๆก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านพอดีอาจารย์เห็นมันเหมือนแบบเรามาระวังพวกไอ้พวกเลือดตกยางเลือดตกเลือดขอโทษค่ะเลือดตกยางออกมันอาจจะเป็นพวกแบบ มีดบาดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยต้องพูดเรื่องการทำบุญตรงนี้ไปก่อนนะคะแต่จริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำบุญกับพระในบ้านก็คือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรามีความกตัญญูให้มากที่สุดความกตัญญูจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีสำหรับตัวคุณยิ่งทำคุณยิ่งได้คุณยิ่งเจริญนะคะแต่อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มากๆกับมุมที่แสงสว่างมากๆถ้าเรามี แบบคนที่มีพระคุณอาจจะ dark มากๆนะคะตามที่เราเห็นตามข่าวพ่อแม่ที่น่ากลัวมีเยอะแยะมากมายนะคะกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะอะไรที่เรารู้สึกเหมาะสมทำแบบนั้นแต่ขอให้อยู่บนหลัก ไม่ผิดศีลธรรมและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อครู่เลยนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำเลย บทกรวดน้ำหาได้ใน Google การสวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญมากนะสำหรับชาวราศีมีนยิ่งสวดมนต์ยิ่งนั่งสมาธิ หรือว่าแค่นั่งสมาธิก็สำคัญดีมากๆสำหรับตัวคุณ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คุณมีสติและจิตสงบมากๆ พอจิตสงบสมาธิมาสติมาทุกๆอย่างคุณมันเกิดพลังงานด้านบวกแล้วสิ่งดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณ การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของอาจารย์สวดได้นะคะ แล้วแต่เราเป็นการแบบฟังแล้วแบบเป็นสมาธิได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ก็สามารถ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิอย่างเช่น อยู่กับธรรมชาติ ละจากสื่อโซเชียลเขาเรียกว่า social detox เนาะฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะมากมายฟังบทสวดมนต์นั่งสมาธิสัก1นาที อาจจะเป็นการที่แบบอยู่กับธรรมชาติแบบไม่คิดอะไรมากมายสัก1นาทีก็ยังดีนะคะบางท่านอาจจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนและอื่นๆ อะไรที่เรารู้สึกว่าสบายใจที่จะทำให้ทำสิ่งนั้น และต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็เวลาทำบุญอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณทำด้วยจิตบริสุทธิ์การทำบุญทำได้หลากหลายแบบ เป็นจิตอาสาก็ได้ไม่ต้องใช้เงินใช้ทอง เป็นคนที่แบบไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น หรือว่าแม้กระทั่งให้เรามาระวังต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะชาวราศีมีนคุณจะพูดอะไรจะโพสต์อะไรต่างๆ ช่วงนี้ให้เรามาระวังนิดนึงด้วยละกันให้คิดก่อนโพสต์คิดก่อนพูดสำคัญมากๆเพราะไม่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารถ้าผิดพลาดไป มันเกิดจากตัวเราเองที่มันประมาทนะคะ คือเรียกว่าขาดสตินั่นเองนะคะ อันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดี ถ้าเรามีสติเรียกว่าอยู่เหนือดวง ไม่ไปตามดวงที่มันไม่ดีนะคะ อยู่เหนือดวงกับมัน มันจะได้ดี เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณมันค่อนข้างพุ่งทะยานมากเลยนะ ราศีมีนน่าอิจฉามากๆ ฉะนั้นก็ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีต่อไปแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณ แล้วก็ถ้าคุณมีพลังงานด้านบวกหมั่นส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วย คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้จะไม่มีวันหมด ถ้าคุณยิ่งหวงนั่นแหละคือการที่แบบมันหมดแน่นอน พลังงานที่ดีควรส่งต่อให้กับผู้อื่น แล้วมันจะติดเป็นนิสัย แล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณทางชีวิตนะคะ ก็อยู่บนหลักความเป็นจริง พลังงานด้านบวกของคุณมีอยู่แล้วค่ะ อาจารย์เชื่อแบบนั้น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ